สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง VNL สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สาม วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สหรัฐอเมริกาชนะโปแลนด์ สามต่อ สอง เซต สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อ สิบห้า ยี่สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปดต่อ สามสิบ สิบหกต่อ สิบสี่ จีนแพ้เซอร์เบีย หนึ่งต่อ สาม เซต สิบสามต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อ สิบเจ็ด ยี่สิบสามต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบต่อ ยี่สิบห้า ญี่ปุ่นชนะตุรกี สามต่อ สอง เซต ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดต่อ ยี่สิบห้า สิบหกต่อ ยี่สิบห้า สิบห้าต่อ เก้า บราซิลชนะอิตาลี สามต่อ สอง เซต ยี่สิบหกต่อ ยี่สิบแปด ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ สิบเก้าต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบเอ็ด สิบห้าต่อ สิบ สรุปตารางคะแนนแปดอันดับแรก อันดับหนึ่งสหรัฐอเมริกาแซงขึ้นมาได้ไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสองโปแลนด์ก็ได้ไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสามเป็นบราซิลมี ยี่สิบ อันดับสี่เยอรมนี สิบเก้า อันดับห้าตุรกีมีอยู่ ยี่สิบ อันดับหกจีน อันดับเจ็ดญี่ปุ่น ทั้งสองทีมนี้มีทีมละ สิบแปด คะแนน อันดับแปดอิตาลี สิบสาม คะแนน ส่วนอันดับเก้าเป็นแคนาดา อันดับสิบเซอร์เบีย สองทีมนี้ก็มีทีมละ สิบสาม คะแนน อันดับสิบเอ็ดเนเธอร์แลนด์ สิบเอ็ด คะแนน อันดับสิบสองโดมินิกันมีอยู่ เจ็ด อันดับสิบสามไทย อันดับสิบสี่บัลแกเรีย ทั้งสองทีมนี้มีทีมละ แปด คะแนน อันดับสิบห้าโครเอเชียได้อยู่ หก และเกาหลีใต้อันดับสิบหกยังไม่มีคะแนน